ซื้อแล้วครับขอบคุณมากค่ะเธอซื้อลิปสติกด้วยเหรอ ผู้ชายซื้อลิปสติกได้นะซื้อไปฝากแฟนได้แล้วผู้ชายอ่ะสามารถใช้ lip tint ได้นะ เอา lip tint เนี่ย lip tint มันจะมีสีพีชใช่ไหมผู้ชายใช้สีพีช ผู้หญิงก็ใช้สีชมพูสีแดงไปแต่ว่ามันจะมีสีเรียกว่าสีพีชสีพีชคือเป็นสีธรรมชาติของปากเมื่อตอนอายุสิบห้าปีคือธรรมชาติของปากตอนที่เรายังปากยังไม่เจออะไรอ่ะเออปากยังไม่มีประสบการณ์อ่ะเออธรรมชาติของปากตอนที่เป็นสีลิ้นกระต่ายเออเหมือนแบบเพิ่งจะเกิดออกมาประมาณสามขวบเออเนื้อออกใช่ไหมประมาณนั้นอ่ะเออก็จะมีสีพีชผู้ชายก็ใช้สีพีชไปเลยมาสีพีชจะเป็นสีลิ้นกระต่ายนะคะเอ่อลิปเนี้ยมันแก้ปากคล้ำปากดำใครสูบบุหรี่ยิ่งทาได้ดีมากอันเนี้ยมันจะเป็นเซรั่มบำรุงปากแล้วก็เซเตนสีจะมาจากนะต้นเลือดมังกรเลิศมากทุกคน จะอยู่ตรงตะกร้าหนึ่งนะคะลิปสติกมีสองเวอร์ชันตะกร้าหนึ่งกับตะกร้าสองจริงๆมีสามเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็น velvet velvet เนี่ยเราไม่ได้ปักตะกร้าเดี๋ยวมันจะสับสนนะคะ สำหรับผู้ชายนะคะไปตะกร้าหนึ่งแล้วมันจะมีสีพีชซื้อสีพีชไปเลยเป็นลิปเซรั่มบำรุงปากหรือใครก็ตามแต่ที่เป็นเด็กเป็นเยาวชนอยากจะได้เซรั่มบำรุงปากไปที่ลิปเบอร์หนึ่งเรียกว่า lip tint บำรุงปากนะคะ new packaging ใหม่ lip tint บำรุงปากเป็นลิปในหลอดแก้วเป็นลิปในหลอดแก้วนะคะมี tint มีสีเอ่อ สีพีชแล้วก็สีชมพูแล้วก็สีแดง red cherry นะคะทุกคน จากนั้นปุ๊บเนี่ยมอลลี่เอสเนี่ยจะอยู่ตะกร้าสอง มอลลี่เอสจะอยู่ตะกร้าสองมอลลี่เอสเนี่ยจะเป็นนะคะลิปที่มีรูปการ์ตูนอยู่ด้านหน้ากล่องนะคะจะเป็นมอลลี่เอสการ์ตูนรูปมอลลี่เอสนะคะมอลลี่เอสเนี่ยคือเป็นลิปที่ ล็อกสีปากแน่นประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงทาครั้งเดียว เจ็ดแปด ชั่วโมงไม่ต้องเติมเลิศมากเดี๋ยวพอจะไป gala dinner ค่อยเติมอีกทีหนึ่งแล้วล็อกสี matte ตรงสีปก เลิศมากไล่ตั้งแต่เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกคือเฉดสีไล่ตั้งแต่ สีแบบเบอร์หนึ่งสีนูดเบอร์สองพีชเบอร์สามสีชมพูเบอร์สี่ชมพู pinky ชมพูแบบชมพูแบบเหมือนเอ่อ เหมือนแบ็ค ชมพูเหมือนลิซ่าเขาเรียกว่าอะไร เออแบ็คพิงค์อ่ะแล้วก็เบอร์ห้าถึงจะเป็นสีแดงสีแดงสุปจีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒกระทรวงพาณิชย์คนใหม่ เบอร์ห้าสีแดงสุปจีสีแห่งความประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการส่วนเบอร์หกเป็นสีแดงแดง อ่ะจัดไปที่ตะกร้า ปักให้แล้วทุกคน ขอสีออกเดทกับผู้ชายอาทิตย์นี้ สีออกเดทกับผู้ชายถ้าเธออยากเสียตัวเธอทาเบอร์ห้า คือการออกเดทผู้ชายเนี่ยมันมีหลายเลเวล ถ้าเกิดเธออยากจะบอกผู้ชายคนนี้ว่าเธออ่ะเป็นผู้หญิงน่ารักเรียบร้อยอยู่กับเหย้าเฝ้ากับบ้านเป็นกุลสตรี เป็นกุลสตรีที่รักสนุกชอบไปบุกกันตามผับตามบาร์ฉันชอบเธอว่าเธอชอบนะถ้าเกิดเป็นอยากจะให้ผู้ชายรู้ว่าเธอเป็นกุลสตรีให้ทาสีเบอร์สามค่ะ ให้ทาสีเบอร์สามค่ะเบอร์สามคือ นะคะสีนี้ค่ะ ให้ทาสีเบอร์สาม นะคะผู้ชายจะมีความรู้สึกว่าเธอเป็นกุลสตรีที่น่าทนุถนอมดูไม่เคยเสียตัวมาก่อนนะคะดูเป็นกุลสตรีที่มีความเป็นแอปทักษะแอลแล้วก็ดูแบบไม่เคยเสียตัวมาก่อนดูน่ารักน่าใคร่น่าเอ็นดูน่าทนุถนอมน่ารักษานะคะอ่าแต่ถ้าเกิดเธอมีความรู้สึกว่าเดทครั้งนี้เธออยากจะไม่อยากเสียเวลามากอยากจะให้เขาอะรีบๆฟันเธอไปเลยให้ทาสีแดง สีแดงคือเป็นสีแห่งประสบการณ์ประสบความสำเร็จถ้าผู้ชายเห็นแล้วผู้ชายมีความรู้สึกว่าโอเคไม่ต้องพูดกันมาก เดทเสร็จก็ฟันเลยอ่ะทาสีแดงเป็นสีแห่งประสบการณ์อาจจะผ่าน การบ้านการเรือนมาบ้าง ผ่านการมีผัวมาบ้าง something อ่ะสีแดงนะคะ โอเค จัดไปเลยค่ะอยากได้สีไหนอยากได้สีที่แบบ ดูไม่มีประสบการณ์อ่ะทาสีแดงทาสีเบอร์สามนะคะ อ่ะสีเบอร์สามนะคะจะเอาสีไหนเลือกค่ะเอาเอาสีเบอร์สามให้ผู้ชายดูทนุถนอมก็สีเบอร์สามอยากจะให้ผู้ชายมีความสุขไม่ต้องทนุถนอมฉันหรอกฉันดูแลตัวเองได้ว่าแต่เธอเธอเธอจะเอาฉันไหมก็เบอร์ห้า อืม เอาไปค่ะสองสีนี้เลือกค่ะ เลือกเลยค่ะจะเอาสีไหน จัดไปเลยค่ะทุกคน อืม สีแห่งความประสบความสำเร็จประเภทแบบว่าเฮ้ย อยากจะให้ผู้ชายรู้ว่าฉันประฉันประสบความสำเร็จมาแล้วฉันรวยพอฉันดูแลตัวเองได้และดูแลเธอได้ด้วยเธอก็ล่อสีเบอร์หกไปเลยสีเบอร์หกค่ะ เป็นคนรวยแล้วเป็นคนรวยพอเป็นคนประสบความสำเร็จเป็นคนที่นะ ไม่ใช่ลูกคุณหนูบ้านรวยหรอกแต่ว่าฉันรวยด้วยลำแข้งลำขาของตัวเองประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเธอเนี่ยจะไปอยู่กับฉันเนี่ยฉันก็เลี้ยงเธอได้นะและฉันก็เลี้ยงตัวเองได้ด้วยเธอไม่ต้องลำบากในการเหนื่อยหาเลี้ยงครอบครัวฉันก็หาเลี้ยงครอบครัวได้สีเบอร์หก สีเบอร์หกเลย จัดไปเลยค่ะได้ทุกสี สีเบอร์หก เอาอันนี้เรื่องจริงนะไม่ใช่เรื่องเล่น ส่วนใหญ่ผู้ชายอ่ะชอบดูผู้หญิงที่ปากว่าสีอะไร การทาปากมันเป็นการสร้างภาพอย่างหนึ่ง แล้วแต่เธอว่าจะสร้างภาพให้ มีความเป็นอะไร อืม ปากสีเบอร์หนึ่งนูด เหมือนกับ เป็นผู้หญิงสายฝอ นะฝรั่งก็ได้คน ถ้าผู้ชายคนนั้นเป็นคนที่ชอบแม่บ้านแม่เรือน แล้วก็มีความน่ารักเอ็นดูน่าเอ็นดูน่าทนุถนอมนิดหน่อยทาสีเบอร์สาม ส่วนถ้าเธออยากจะบอกผู้ชายคนนั้นว่าฉันเนี่ยเป็นลูกคุณหนูบ้านรวยเป็นมาดามเก็บค่าแชร์ ขณะเดียวกันฉันก็เป็นคนที่แบบน่ารักตะมุตะมิมีความเก่งนิดหน่อยแต่ว่ามีความอยากจะให้ผู้ชายดูแลเล็กน้อยทาสีเบอร์สี่ สีตะมุตะมิเบอร์สี่ แต่ถ้าเธออยากจะมีความรู้สึกว่าฉันประสบความสำเร็จมาพอสมควรผ่านประสบการณ์มาบ้างฉันประสบความสำเร็จมาตั้งแต่สมัยเป็นนักธุรกิจแล้วก็พอมาบริหารบ้านเมืองฉันก็ทำได้เพราะขณะเดียวกันฉันก็โอเคฉันมีสามีแล้วแต่ว่าสามารถที่จะแบบ ผัวไม่ดีก็หาใหม่ได้เบอร์นี้เบอร์ห้า ส่วนเบอร์หกคือฉันจะมีผัวไม่มีผัวก็ได้แต่ถ้าเกิดเธอมาอยู่กับฉันฉันก็ประสบความสำเร็จมาแล้วบ้านฉันเป็นกงสีแต่ว่าฉันเนี่ยมีเงินเดือนกินเดือนละสองสองเอ่อสองล้านแปด สีเบอร์หก โอเคนะคะตามนี้ไล่เลยค่ะอยากได้สีไหนเราอยากจะได้สีไหนเพื่อจะบ่งบอกผู้ชายของเรา ไปเลยค่ะผู้ชายชอบดูปากผู้หญิงค่ะ ผู้ชายชอบดูปากดูปากผู้หญิงการเป็นผู้หญิงไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่อย่าปากซีดปากเซียวเด็ดขาดทำไมมันเหมือนศพ มันเหมือนศพมันเหมือนคนเป็นป่วยโรคไตเขาจะไม่ชอบเรามึงอย่าธรรมชาติเด็ดขาดธรรมชาติแล้วมึงซวยเลย มึงอย่ามาสวยธรรมชาติไม่ใช่ไม่มีใครค่ะอายุประมาณสามอายุประมาณเกินยี่สิบห้าแล้วไม่มีคำว่าสวยธรรมชาติค่ะ อย่า อย่าคิดว่ากูจะสวยธรรมชาติไม่มีค่ะ อืม ทุกอย่างทุกคนต้องทาปากค่ะ ต้องทาปากต้องมีสีที่ปาก สีธรรมชาติตั้งแต่อายุสิบห้าปีขึ้นไปสีซีดสีเซียวสีดำสีคล้ำ ไม่ได้ค่ะสีหม่นสีหมองไม่ได้ค่ะสีทนได้ไม่ได้นะคะ แล้วขณะเดียวกันถ้าเกิดอายุเยอะๆประมาณสักสี่สิบห้าสิบสีดำจะเกิดขึ้นที่ปากถึงแม้เธอไม่ได้สูบบุหรี่แต่สีดำจะเกิดขึ้นที่ปากเพราะฉะนั้นเธอจะต้องกลบปากด้วยสารพัดสีแบบนี้จะต้องมีชีวิตต้องมีสีสันถ้าเกิดไม่มีสีสันเราจะเป็นคนที่เหมือนแบบ เหมือนซากศพเดินได้อะผู้ชายจะหน่ายแล้วก็จะหนีไม่มีสีสันแต่ถ้าเกิดอยากจะให้ ผู้ชายในบ้านของเราเป็นผัวของเธอหรือว่าอะไรก็ตามแต่ อยากให้เขาดูมีความรู้สึกท้าทายในชีวิตทุกวันมึงทาไปเลยค่ะวันนี้ทาสีเบอร์หนึ่งวันพรุ่งนี้ทาสีเบอร์สองวันมะรืนทาสีเบอร์สามวันมะเลื่อนทาสีเบอร์สี่วันมะเลื่อนทาสีเบอร์ห้าวันตอนกลางคืนทาสีเบอร์หกมึงทาไปเลยหกสีวันละสีไปเลยเจ จัดไปเลยค่ะแล้วก็อย่าลืม lip tint สีแดงเลิศชแมนแตนอ่ะจัดไปเลยค่ะ จัดไปเลย ว่า sleeping mask sleeping mask เลิศมาก แล้วหน้าดรมัลลิกาเด็กทุกวันนี้เพราะว่าสกินแคร์สามตัว ตัวที่หนึ่งคือ sleeping mask มาร์กหน้าตอนก่อนนอน สัปดาห์หนึ่งมาร์กสักประมาณเอ่อสามถึงสี่ครั้ง ไม่ต้องมาร์กทุกวันก็ได้ อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Extra Serum ซึ่งเป็นตัวเซรั่มของดรมัลลิกา ซึ่งมันจะทะลุไปถึงขนชั้นในนะคะแต่ขณะเดียวกันอีกตัว
อะไรจ้า อะไรจ้า อะไรจ้า
อะไรวะ
อืม
อะไรวะ
อะไรจ้า โอ้ย โอ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อ้าว ใครวะ อามาทุกคน